มาดูข่าวนี้เขาบอกว่าเนี่ยถึงขั้นอดตายกันเนี่ยอันนี้ตายจริงๆ
ครับ อืม
ครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกนะครับ อดข้าวนานนับเดือนเนี่ยชิน
ครับ
ไม่มีเงินได้แต่กินน้ำประปาประทังชีพ
อืม
สุดท้ายลูกวัยสิบสี่ปีนะฮะเป็นลูกชายเนี่ยวัยสิบสี่ปีเสียชีวิต
อืม
เ, เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้ไปตรวจสอบนะครับเมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่ง อยู่ในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่นะได้รับแจ้งบอกว่ามีเด็กชายวัยสิบสี่ปีเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านนะครับ
ครับ
โดยผู้เป็นพ่อเนี่ยนายยงยศกรเป็นคนแจ้งนะพ่อเนี่ยอายุสี่สิบสี่ลูกอายุสิบสี่ ที่เกิดเหตุนะพบเด็กชายเอนามสมมุตินอนอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่า ร่างกายเนี่ยผอมโซเหลือแต่กระดูกนะฮะไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย ส่วนผู้เป็นแม่นางสาวอนัญญาอยู่ในสภาพอิดโรยไร้เรี่ยวแรง ขณะที่พ่อของผู้ตายก็นั่งอยู่บนเก้าอี้ในสภาพอิดโรยไม่ต่างกันเจ้าหน้าที่จึงรีบนำตัวพ่อกับแม่เนี่ยส่งโรงพยาบาลนะครับ ส่วนลูกชายนั้นเสียชีวิตฮะ
ครับ
จากการสอบถามนายทศพลพรอายุสี่สิบห้าพี่ชายของนายยงยศกร บอกว่า ช่วงเช้าเนี่ยน้องชายได้โทรมาหาแล้วก็บอกว่าหลานชายเนี่ยเสียชีวิตแล้วในบ้าน ตัวเองก็เลยรีบเดินทางมาดูเอ่อแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ทางพี่ชายบอกว่าน้องชายผมกับเมียของน้องเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานมานานเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วหลังจากได้รับแบ่งเงินมรดกจากการขายที่ไปจำนวนหนึ่ง มาในช่วงหลังน้องชายก็ได้มีการโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือจากผู้เป็นพี่บ้างเป็นบางครั้ง ตัวเองก็ช่วยไปได้เท่าที่ช่วยได้นะครับ น้องเคยมาขอโทรมาขอให้ช่วยจ่ายค่าไฟที่ค้างอยู่ตัวเองก็โอนจ่ายให้
ครับ
สอบถามน้องชายก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าตัวเขากับครอบครัวเนี่ยไม่ได้กินข้าวมาเกือบเดือนเพราะไม่มีเงิน ที่กินได้ก็คือกินน้ำประปาประทังชีพ
อืม
โอ้โหถึงขนาดนั้นนะ
ครับ
ไม่มีข้าวจะกินแล้ว
เออ
นะฮะ กินน้ำประทังชีพนะฮะ
ครับ
เออแล้วทำไมไม่ไปขอวัดกิน
เออ
ผู้สื่อข่าวสอบถามประธานชุมชนบางพูดสามัคคีหนึ่งนางสาวประภาพรศรีสังใส บอกว่า ไม่ได้สนิทกับครอบครัวนี้เจอกันก็เคยทักทายแต่อีกฝ่ายเนี่ยก็ดูเฉยๆไม่ค่อยได้พูดคุยด้วยนะฮะ เท่าที่ทราบมา ครอบครัวนี้บ้านหลังนี้มีโลกส่วนตัวสูงไม่สุงสิงกับคนในชุมชนเลย นี่นะฮะ แล้วก็เป็นแบบนี้มานานเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยทราบว่าผู้เป็นพ่อเนี่ย เคยทำงานบริษัทมาก่อนไม่รู้ทำอะไรฮะ ตอนหลังก็ออกมาเปิดร้านขายของชำที่ห้องเช่า ขายไปสักพักหนึ่งก็ไปไม่รอดนะขายไม่ดีนะฮะแล้วก็เลิกขาย
ครับ
และหลังจากนั้นก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ไม่สุงสิงกับใคร
ครับ
นี่นะฮะ
อืม
โอ้โหนี่ไม่มีข้าวกินจนลูกตาย
ครับ
เอาวันนี้ชินก็ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ครับที่ต้องลงเนี่ยวันนี้มันมีข้อสงสัยเนี่ยหลายจุดด้วยกันพี่จงนะฮะคือหนึ่งเลยเนี่ยเพื่อนบ้านนะเขาก็สงสัยคือตัวผมก็สงสัยเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะนะ
เออ
ทำไมถึงปล่อยทิ้งให้ลูกเนี่ยนอนอดข้าวจนเสียชีวิตได้มันมีวิธีการอื่นๆอีกด้วยไงฮะ
ใช่ ไปขอวัดหรือว่าจะไป
เออ เข้าสู่ระบบก็ได้
ทำอะไรที่แบบ
เออ
คือไอ้เรื่องอาหารของกินเนี่ยมัน
ครับ
ไม่มีกินจริงๆเนี่ยคนเร่ร่อนเขายังมี
เออ
ไปขอกินมีคนแจกนะแต่อันนี้ทำไมถึงไม่ขวนขวายอืม
ครับ คือพอเข้าไปดูที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยคือมันไม่ใช่บ้านที่ตั้งอยู่หลังเดียวๆเลยนะ
ครับ อืม
คือแถวๆนั้นมันก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ห้อมล้อมหมดเลยมีแฟลตมีห้องพักคือมีคนเยอะ
ก็อยู่ในชุมชน
อยู่ในชุมชน
ครับ
ไปสอบถามคนที่อยู่ละแวกนั้นฝั่งตรงข้ามชื่อว่าคุณจ๋าคุณจ๋าเนี่ยมาเช่าบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
อืม
เช่ามาสามปีแล้วคุณผู้ชมครับแต่ปรากฏว่าคุณจ๋าเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ช่วงแรกๆเนี่ยครอบครัวนี้ก็เข้าออกบ้านกันตามปกติอย่างน้องวัยสิบสี่ปีเนี่ยน้องเอที่เสียชีวิตเนี่ยก็เดินออกมาแล้วก็เดินไปกลับโรงเรียนเนี่ยทุกวัน
ครับ ครับ
พ่อแม่ก็ออกไปทำงานออกไปซื้อข้าวของกันปกติแต่ระยะหลังผิดสังเกต
อืม
ระยะหลังเนี่ยหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่ค่อยเห็นครอบครัวนี้ส่วนน้องเนี่ยคือน้องผู้ชายที่เป็นลูกชายของบ้านเนี่ยไม่เห็นอีกเลยประมาณหนึ่งปีแล้ว
เหรอ
ตัวคุณอ่าใช่คือตัวคุณจ๋าเนี่ยเขาสงสัยแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้เอะใจก็คิดว่าน้องอาจจะย้ายไปเรียนโรงเรียนประจำหรือว่าย้ายอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดกับญาติๆหรือเปล่า
อ๋อ ครับ
แต่ปรากฏว่าส่วนของสองสามีภรรยาเนี่ยจะออกมาบ้างประปรายส่วนใหญ่ก็จะเป็นไรเดอร์เนี่ยมาส่งอาหารให้กินแล้วก็จะออกมาทิ้งขยะประมาณ สามสี่ วันครั้ง
อืม
ต่อสัปดาห์เนี่ยแหละฮะทีนี้เนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้กู้ภัยมาถึงหน้าบ้านตอนเช้าเธอก็ตกใจเลยครับ
อืม
สองสามีภรรยาสภาพคืออิดโรยหนังหุ้มกระดูกเพราะว่าฝั่งของภรรยาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าสุขภาพดีคือเป็นคนที่รูปร่างท้วมอะฮะ
อืม
สู้ผอมหมดเลยส่วนน้องเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในบ้านเขาก็ตกใจนะฮะเพราะว่า
ครับ
น้ำไฟเนี่ยก็เห็นเปิดกันปกติด้วยนะฮะไปฟังหน่อยครับ
อ่า
ก็พวกเขาก็เก็บตัวไปอยู่เงียบๆ
เออ
ไม่ค่อยวุ่นวายกับใคร
อืม
ค่ะ
ช่วงแรก ๆ ก็ยังออกมาใช่ไหม?
ช่วงแรก ๆ ก็ใช้ชีวิตปกติ
อืม
ลูกก็เช้าไปโรงเรียน
อืม
ก็พ่อกับแม่ก็ไม่รู้นะ ออกไป ไปทำงานหรือเปล่า
ครับ
ช่วงเย็น ๆ ก็กลับมาพร้อมลูก
แล้วมันเริ่ม มันเริ่มแปลก ๆ คือเหมือนคนไม่อยู่บ้าน หรือเก็บตัวนี่คือเมื่อไหร่?
นานแล้วค่ะ
อืม
เป็นปีได้ไหม
คือเราเนี่ยเหมือนนึกว่าอยู่กัน สอง คนผัวเมียเหรอ?
ใช่ค่ะ
ยังไง
เด็กนี่ไม่เคยเห็นหน้าเลย
โอ้โฮ นานแล้ว เขาไม่ได้ออกมานานแล้ว เขาไม่เคยออกมาข้างนอก
อ๋อ เหรอ
เขาไม่เคยออกมาเลยนะ ไม่เคยมา แล้วนี้เขาก็ไปซื้อของร้านค้า แล้วเขาก็เดินเข้าบ้านเขา อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาไม่เคยออกมาสุงสิง มาพบปะผู้คนอะไร เขาไม่เคยนะ
แต่หลัง
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยงกันยังไงเราไม่รู้
อืม
โรงเรียน แล้วก็ พม. ยังมาถามเลยว่าเขาไปโรงเรียนหรือเปล่า
อืม
เราก็ไม่เคยเห็นเขาไปโรงเรียนนะ หรือเขาจะแบบขับรถไปเราก็ไม่เห็นไง
อืม
เพราะว่าเขาไม่มาสุงสิงกับคนข้างนอก
อืม ครับ
เนี่ยแหละฮะคือเบื้องต้นตอนนี้ผมก็สอบถามทางพม.จังหวัดนะครับอย่างคุณวารินวีระสุนทรเป็นหัวหน้าบ้านพักเด็กและสตรีที่บ้านพักเด็กและครอบครัวที่นนทบุรี
ครับ
มีการตั้งข้อสังเกตคือตอนนี้ยังไม่สามารถจะสรุปฟันธงได้ว่าพฤติกรรมที่เราเห็นเกิดขึ้นเนี่ยทำไมเขาถึงปล่อยให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ครับ
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีข้าวอย่างที่พี่จงบอกไปวัดก็ได้หรือว่าแจ้งผู้นำชุมชนก็ได้
อืม
ผู้นำชุมชนอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่บอกกับนักข่าวเนี่ยแหละฮะก็ตกใจเหมือนกันแต่ตัวเขาเนี่ยตอนนี้คือยังพูดอะไรไม่ได้เพราะว่าผัวกับเมียเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ฝั่งเมียเนี่ยอาการสาหัสเพราะว่า
อืม
มันมีภาวะของการขาดสารอาหารเนี่ยค่อนข้างรุนแรงต้องย้ายโรงพยาบาลไปตามสิทธิ์ด้วยนะครับ
ครับ อื้อฮือ
เดี๋ยวต้องรอกันอยู่เพราะว่าที่พม.ติดใจก็คือป่วยหรือเปล่าถ้าป่วยก็จะเข้าระบบให้
คือหมายถึงว่าป่วย
ครับ
ทางจิตหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมเพราะถ้าคนปกติเนี่ยคง
ใช่แล้วก็
คงจะต้องออกไปหาอะไรให้ลูกกินแล้ว
ครับและระหว่างที่มันเกิดเรื่องเนี่ยมีพฤติกรรมการกักขังเยาวชนหรือเปล่าอันนี้คือที่พม.เขาตั้งคำถามแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอให้ทั้งสองคนเนี่ยออกมากลับมาที่บ้านก่อน
อืม ครับ อ่า มันมีปัญหาอื่นปัญหาที่บ้าน
นะครับ อืม
ปัญหาส่วนตัวที่เราไม่ทราบ
ครับ ครับ
มากกว่าการที่ไม่มีเงินซื้อข้าวกินหรือเปล่า
ครับ
นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
อ่ะ
ครอบครัวเนี้ยคือเขาพี่ชายเขาแหละไอ้น้องชายแหละเป็นเป็นคนบอกทางปลัดเนาะเหมือนประมาณว่าเอ่อทางครอบครัวเนี้ยเขาได้รับมรดกมาแล้วก็
อืม
ไม่ไม่ได้ไปทำงานนะคะคืออาจจะใช้มรดกที่มีอยู่เนี้ยคือกินออกเนี้ยค่ะกินก็คือสั่งฟู้ด
ครับ
สั่งแก๊ปเข้ามากินในบ้านอะไรเงี้ยค่ะเอ่อเงินมันอาจจะหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ประกอบกับไม่เคยทำงานเลยเพราะน้องชายเขาบอกว่าอ๋อเจ็ดแปดเอ่อเกือบสิบปีที่ครอบครัวเนี้ยไม่ได้ทำงานเลยก็คืออาจจะ
อืม อื ม อืม อ๋อ
ใช้มรดกกินอย่างเดียวที่ไม่รู้ว่าในความจำเป็นของของพ่อกับแม่เด็กเนี่ยเพราะอะไรถึง
ใช่ อืม ปล่อยลูกตาย
ไม่ร้องขอความช่วยเหลือแล้วเพราะอะไรถึงปล่อยลูกตายเพราะอะไรถึงไม่ไม่ส่งลูกเข้ากระบวนการรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืมใช่
แล้วเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนเนื่องจากอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีประเด็นหลายๆประเด็นที่น่าสงสัย
อืม ใช่
นี่นะครับ เออมันเป็นเรื่องที่หลายคนก็สงสัยนะครับ
ครับ
คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะฮะ เอ่อจะมองเห็นลูกค่อยๆตายไปต่อหน้าโดยที่แบบไม่มีข้าวกินเป็นเดือนอ่ะชินนะ
ครับ
ปล่อยให้ลูก คือมันไม่ได้ตายแบบทันทีไง
เออ
คนอดตายเนี่ยก็ค่อยๆค่อยๆแบบอิดโรยจนสู้ไม่ไหวอ่ะ
มันยังมีเวลาที่จะเข้าไปหาทางช่วยเหลือกันได้
เออ ใช่แล้วเนี่ยเมียก็สภาพก็หนักแล้ว
อ่า ครับ
นะฮะผัวนี่จะดูจะแข็งแรงสุด
อืม
เออแต่ว่าเมียนี่ก็หนักเหมือนกัน
ครับ
ขาดสารอาหารขั้นรุนแรง
เออ คือต้องต้องไปดูกันต่อเพราะว่าเท่าที่ดูข้อมูลมันก็จะมีโรคบางโรคเนี่ยที่เป็นจิตเวชอีกประเภทหนึ่ง
ครับ เหรอ
เขามีชื่อโรคว่าฮิคิโคโมริซินโดรมหรือว่าโรคกลัวสังคมคือไม่กล้าเข้าสังคมเนี่ยแหละฮะแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอแพทย์ยืนยันว่ามันมีพฤติกรรมแบบนี้เป็นโรคแบบนี้จริงๆหรือเปล่า
เหรอ อืม อ่า อ๋อ
เออ
คือไม่อยากออกไปบอกใครเลยว่าเนี่ยขอเงินกินข้าวหรือขอข้าวกินหน่อย
ตอนนี้พม. ครับ
ไม่กล้าออกไปพูดไปไปบอกสังคมไปบอก
อืม
ทางวัดไปบอกพม.ไปบอกผู้นำชุมชน
ครับ อืม
ก็ปล่อยให้อยู่กันแบบนี้
อืม
อดตายกันที่บ้านเนี่ยนะ
อืม
อ่ะไม่รู้นะฮะยังไงก็หลายคนก็คงอยากจะรู้ความจริงอ่ะก็ต้องให้เขาสอบข้อเท็จจริงกันก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ผู้เป็นพ่อแล้วก็แม่ของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยก็อยู่โรงพยาบาล มีภาวะขาดสารอาหารทั้งคู่เลยฮะแต่ว่า
ครับ
ตัวภรรยาเนี่ยจะสาหัสกว่านะฮะนี่นะครับ
ครับ